ไปแล้วครับคานแข็งคู่แรกครับ
คู่ต่อไป 12 ซ้าย 23 ขวา
ให้กับปอเลยมาเอานี่นะพ่อมาเลย เขียวเขียวนะใครนี้ มานี่
ในมโนแจ่มนำมาแล้วหมายเลข 49 ตามด้วย สมเกียรติคลับบิด หมายเลข 16
ลงแต่เสียเวลาเหมือนกันลงกับได้เสียเวลาไปเลยน่ะ มาจะดีเนี่ย
ฝากระโปรงเปิดไปเปิดมาชนเชือก เวลาไป โอ้โห หัวใจจริงๆนะ โอ้โหพีรพล พานิมิตกุลแรกเปิดสนาม ภาคบ่ายไปแล้วครับ ระหว่างแม่เมาะลำปาง กับครับเป็นเชียงใหม่ ลำปางกับเชียงใหม่ เป็นคู่เอก มวยคู่เอกสำหรับมือใหม่นะครับสองคันนี้เวลาดีมากเลย เจ้า 5,000 เจ้า 7,000 ขออีกรอบหนึ่งรอบหน้า แล้วก็เหลือที่เหลือก็ไม่เบานะครับอาจจะแซงกันมาก็ได้อ้าวทำยังไง คุณสันแซงล่ะหมายเลข 27คุณสันครับเป็นเชียงใหม่ คู่ต่อไปเตรียมตัวหมายเลข10กับหมายเลข24
วนไปต้นไม้มันรอบเดียว
ขวา
อ๋อเล่นโดนหน้าแบบ
12ซ้าย24ขวาเตรียมตัวนะครับหมายเลข10กับ24คู่ที่2
กี่รอบเดียวอะ
ไม่ไหนล่ะแหมกันคน มันเต้ากันน่ะจ้าสองเส้น
รถน้ำเจ้าของรถน้ำไปไหนครับคนขับอยู่ไหนครับช่วยรถน้ำไปจุด7จุด8นะครับฝุ่นมากเหลือเกินรถน้ำขอรถน้ำไปรถน้ำหน่อยกันนะเอาละครับออกไปละ SS ที่7นะครับสำหรับสมัครเล่น
ไปดูซุปเปอร์แมนก่อนซุปเปอร์แมนเอากอง
อ๋อมันไปคนละที่ละทาง
คุณหมอวราพร สีชมพูชมพูเขียวเขียวนี่ สุภาพสตรีนำไปแล้วครับ นำไปแล้วสุภาพสตรี
เอาตายละทีมเดียวกัน
ธนาสารขับเรือลิงยอดดอยเหมือนกัน มากลุ่มเดียวกันธงเหมือนกันเอาแข่งกันแล้วครับแข่งกันกดเวลาแข่งกันกดเวลานี่ตรงนี้นะครับคว่ำมาแล้วสำหรับ บ้านถวายหลังคาเละไปเลย ตอนนี้
ถ้ารู้ไปซื้อที่ลุงพันนะ ถ้ารู้ไปซื้อที่ลุงพัน
หมายเลข3
นี่ผมได้ละ
หมายเลข3สุภชัยเพื่อไทยยอดดอย
ตีกันนะ
มาก่อนเลยนะครับล้อยอดดอยเข้ามาแล้วยอดเยี่ยมมากนะครับ เครื่องยนต์ได้ซ่อมเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้ามีปัญหามาก หมอวราพรหมายเลข10มาเหมือนกัน หมดเวลา ไปแล้ว
ใจขึ้นมาจ้ะ
ตีใครตีใครก็ไม่ได้
คู่ต่อไปหมายเลข40กับหมายเลข
ตีไอ้โน่ได้รู้จัก
นะ
40 วีรชน
ยัง
มัดคอมลำปางเจอกับประวิตรคงศักดิ์ทีมเวิร์ก เป็นคู่ที่ 4 เตรียมตัวนะครับ 40 เข้าทางซ้าย 14 ทางขวา
ขายไปละ
หายไปแล้ว
เดี๋ยวอ่ะ
ไม่ใช่ใหญ่กันขาวเนี่ยมัน เอาใส่เลย ไอ้สีเนี่ย ใจกระดับเลยอ่ะรู้อ่ะน้ำตลอด กันนี่โม้กับโม้
ถ้ามารับ
มันเดิมอยู่มันกับมันโม้เหมือนกัน
แล้วก็อยู่ต้องเย็นมืออยู่อ่ะ สนามสอง
มันขายกันเปิดน้ำ มีการกันก็นอก มาก่อน
เข้าสู่ทีแล้วเนี่ย
วัดกันที่โคเดเวอร์แล้วครับขณะนี้
เอากว่านี้เขา
วัดกันที่โคเดเวอร์
นี่เขากว่านี้
สมือสมัครเล่นคู่ที่ 5 คู่ต่อไป หมายเลข 21 เจอกับหมายเลข 15 หมายเลข 21 เข้าทางซ้ายหมายเลข 15 ทางขวา
ตู้นี่มันต่อได้
ยุทธภูมิ รัชตะวงชัยจากน่าน ลอยดอยน่าน หมายเลข 15 วัชรพล ดอยกิจชัยดอยกิจไทยนะครับจากมัดคอมลำปางเดี๋ยวเจอนะครับ 21 กับ 15 คู่ที่ 5 21 ครับ หมายเลข40 วีรพล 5 วิโดนบวกไปแล้วเชือกขาดนะครับไม่ต่อนะครับ ไม่ต่อโดนบวก
เนี่ยน้องอ่ะเห็นไหม
14 มาก่อนเลยครับ 14 ตามด้วย 40 เอาแล้วครับ 14
มีแล้วเหรอ มีแล้วเหรอพอแล้วเลย มีกะ ขอกันอยู่ที่พวกไหนพวกไหน จะเอาเบอร์ไหนมีสามเบอร์
เป็นเดินแบงค์ทางขวานะครับ
8 4
สลาวุธนำมาแล้วสีเหลืองๆประธานแก่งเสือเต้น แต่ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ ยังสูสีกันนะครับดูไม่ออกนำกันเล็กน้อย เอาละครับเดินนี้มีปัญหา เดินสลับซ้ายขวา สลับซ้ายสลับขวาแฮปปี้ว่าไงแฮปปี้แฮปปี้ที นะครับ ยังตามอยู่แฮปปี้ทียังตามอยู่ สลาวุธนำไปแล้ว แล้วจะเข้าโดนัทก่อนนะสลาวุธ ประธานแก่งเสือเต้นของแพร่เข้าโดนัทแล้วหนึ่งรอบ สนามนี้ยาวไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวต้องแข่งกันอีกรอบหนึ่งสำหรับชายแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูไม่ออกนะครับเอาสองครั้งมารวมกัน ว่าใครจะ มีคะแนนนำทำเวลาได้ดีที่สุด ยังไงก็แล้วแต่ ยังไงก็แล้วแต่อยู่ที่ co-driver อยู่ที่ co-driver ความไวของ co-driver ใครจะไวกว่ากัน แฮปปี้